จอเห็นไหม
เห็น เห็น เห็นชัดเจนดี
เดินไป
โอ้โห ดีเลย เดี๋ยวจัดการละ
ทำเองก็ได้นะ
อ๋อถ่ายเลยใช่ไหมเออโห
อ๋อ
ถ่ายเองเหรอให้ถือให้ดีกว่ามั้งเออนี่มีแต่กล้อง
อันนี้เนี่ยเอาตรงไหน
นี่ เป็นหลักฐานไว้ให้ ให้ เวลาลาหยุดต้องมีหลักฐานนะฮะ ต้องผ่าจริง ลง YouTube ก็ได้นะ
อันนี้คือถ่ายได้เลยใช่ไหมพี่ท็อปไม่ต้องกดอะไรแล้วนะ
ครับ ไม่ต้อง มันเดินอยู่ปะล่ะเวลา
เป็นวิดีโอเหรอ เดี๋ยวหมอที่ถ่ายเหรอเนี่ย เริ่มเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่
มีแฟลชด้วย
ฉีดยาชาเข้าไปก่อนนะ ต่อมไขมันอุดตัน
ขอ
พักผ่อนไม่เพียงพอก็มีส่วนนะ แต่ช่วงนี้อาจจะทำงาน ดึกก็แบบเลิกดึกก็มีส่วนนะ ไขมันทั้งนั้น ต่อมไขมัน ซีเบเชียส นี่นี่ คล้ายๆสิวชนิดหนึ่ง
มันแสบนะฮะตอนตอนที่ออก
แสบมากเลย นี่ฮะใช่ครับเป็นของเสีย
เจ็บ
นิดเดียวครับเปิดเปิดหมดละ เปิดหมดละ หมดทั้งถุงเลย ถุงไขมัน
มาโทรโข่ง
Sebaceous abscess
ฉันบอกแล้วผมกินข้าวไม่เชื่อฉัน
เอาล่ะ เรียบร้อย อันนี้ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวใส่เดนเข้าไป อ่าเดี๋ยวนุ่มใส่เดนเข้าไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนอนพักสักครู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ยาเข้าไปในรู
นะ
นะเดี๋ยวจะมียาเข้าไปในรูด้วยนะครับใส่เดนเข้าไปในรู
รู้สึกเบาขึ้นไปเลยนะ
โอ้ยพี่ออกตั้งเยอะ มันถามหากูมา
ใคร
แจง
ฮะ
แจง
ทำไม เมื่อกี้เหรอ
อืม พี่หน่อยไปไหนแล้วมีจัดยา นิดนึงนะพี่ต้องเอาแบบเอาถึงรากถึงโคนเลย
อืม อืมเรากำลังกินข้าวพอดี
ไม่ได้กินข้าวมา
กินก๋วยเตี๋ยวหมดมาก็มากินกล้วย พอถือกล้วยก็เดินสดิ้งไม่เห็น
เดี๋ยวพี่ท็อปเดี๋ยวก่อนพี่ท็อปเดี๋ยวก่อนหนูจับไว้อยู่พี่ไม่ต้องห่วง เอาทุกช็อตเลยใช่ไหม
วันนี้มีเรื่องอะไร วันนี้มีหนังเรื่องอะไร
วันเนี้ย
อืม
ก็
เออเนี่ย
คุณชายหมอเนี่ย
อืม
หมอรอรอช่องสามอ่ะ
เขาเขาให้เราเป็นมาลาตีแต่ว่าเราไม่ชอบอะ
อืมอย่าเป็นเลยว่ะ
เราไม่อยากเป็น เราไม่อยากเป็นมาลาตี คุณหมอภูมิพัฒน์ ท่านชายภูมิพัฒน์
ท่านชายภูมิพัฒน์
มีเพื่อนหมอคนหนึ่งบอกว่า ลูกก็ติดหมอเหมือนกันนะ
หมอ
สอบเข้ามหาลัยอ่ะติดติดหมอ
ติดหมอนะ
หนังเรื่องรายการเรื่องคุณชายภูมิทัศน์เนี่ยนะติดหมอเหมือนกันแต่ไม่ใช่ไม่ใช่สอบติด
เสร็จแล้วพี่เรียบร้อย
อ๋อ